ได้ยัง เอานะครับ สวัสดีนะครับ หมอท็อปนะครับ แพทย์ World International Speaker นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเรื่องปลูกผมไข่ดาวนะครับ ก็ว่าทำยังไงนะครับ แล้วก็แก้ไขยังไงทำไมไข่ดาวถึงเป็นเรียกว่า ปราบเซียนนะครับ ก็ต้องสำหรับคนที่เข้ามาฟังครั้งแรกนะครับ หมอท็อปนะครับ ขอแนะนำตัวนะครับ เป็นแพทย์ World International Speaker นะครับ ในการไปบรรยายต่างๆ ทั่วโลก เกี่ยวกับเรื่องการศัลยกรรมการปลูกย้ายเซลล์รากผมนะครับ ไม่ว่าจะที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สเปน หรือยุโรป อย่างเช่นโมนาโคและฝรั่งเศสนะครับ ทางฝั่งเกาหลีและญี่ปุ่นนะครับ ก็นอกจากว่าผมพยายาม summarize ย่อง่ายๆ เวลาไปบรรยายให้แพทย์ฟังเนี่ย เรามาทำเป็นภาษาง่ายให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าใจได้นะครับ เริ่มในเคสนี้กันเลยนะครับ คือ ไข่ดาวปราบเซียนเพราะอะไร ด้วยเหตุผลว่า เอ๊ะทำไมมันเป็นการปราบเซียนทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากปลูกตรงไข่ดาว แล้วทำไมต้อง combination เทคนิค แล้วผลลัพธ์ที่ปลูกเนี่ย มันจะ achievement ความต้องการหรือ ของคนไข้ได้ไหมทำไมต้องเสริมทรีทเมนต์ตัวอื่น เราเริ่มเลยนะฮะ เคสนี้เป็น scenario คือคนไข้เพศชาย อายุ 52 ปี มาด้วยผมบาง ผมบางเนี่ยมาถึงปุ๊บปลูกผมเลย ดีไหมคำตอบนะฮะคือปลูกได้นะฮะ เพราะว่าบางขนาดนี้แต่กระตุ้นเนี่ยอาจจะยากหน่อย แต่ต้องไปดูก่อน ดูในรูปนี้นะฮะว่ามีผมเส้นเล็กไหม แล้วถ้าคนไข้บอกว่าโหหมอผมไม่อยากเสี่ยงอ่ะไม่อยากกินยาหรือกินยาน้อยที่สุดเนี่ยจะทำยังไงปลูกผมไข่ดาวเนี่ยมันจะมีข้อควรระวังคือว่าผมเนี่ยผมมนุษย์เนี่ยจะร่วงเรื่อยๆไข่ดาวมันจะบานออก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องปลูกเผื่อด้วย แล้วท่อนสำคัญที่สุดว่า พอบานออกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะลามไปข้างหลัง สุดท้ายเนี่ยมันก็จะเรียกว่าผมที่ปลูกมันจะ เหลือเฉพาะปลูกตรงกลาง มันก็จะเห็นเป็นคล้ายกับ รอบๆเนี่ย วงกลมเนี่ยเป็นผมที่ร่วง ซึ่งจะดูไม่เป็นธรรมชาติมากๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูresult ด้วยกันในเคสนี้ว่าผม plan ในการแก้ปัญหายังไงนะฮะเคสนี้เนี่ยหลังทำเนี่ยคนไข้ไม่อยากทานยา ผมใช้ตัว fractional microneedle RF นะฮะ ในการรักษา ตัวนี้มันจะเป็นเข็มเล็กๆ ปล่อย RF เข้าไป ร่วมกับการใช้เกล็ดเลือดในการรักษานะฮะก็เพื่อชะลอการร่วงของเส้นผมนะฮะก็เคสนี้เราทำ combination ก็คือว่าหลังทำนะฮะเราก็ใช้ตัว FRM ในการรักษา ถามบอกว่าแล้ว search ChatGPT FRM มันคืออะไรหมอ งงๆเลยทำยังไง Search fractional radio frequency for hair loss หรือ FRM for hair loss ก็ได้นะฮะ search เข้าไปใน ChatGPT ดู เขาจะพูดว่ามันจะเพิ่มไปเลือดไปเลี้ยงที่หนังศีรษะ โดยที่เป็น option นะฮะ ช่วยในการลดการกินยาลง ก็มีงานเรียกว่าผลงานของผมแล้วกันที่ไปเผยแพร่ในงานประชุมระดับนานาชาติ เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ใช่หมอท็อปคนเดียวนะฮะ มีหลาย ๆ ท่านที่ทำได้เก่งและดีเกี่ยวกับเรื่องการใช้ตัว Robotic Fractional RF กระตุ้นรากผมนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งใน option เพื่อชะลอการร่วงของเส้นผมนะฮะ เรากลับมาดูในเคสนี้กันเลยนะฮะว่านี่คือ result หลังทำนะฮะ ผมไม่สามารถทำให้แน่นเปี้ยถี่ละเอียดได้ แต่ทำให้ดูดีขึ้นมาได้ แล้วคนไข้เนี้ยไม่อยากทานยา เราก็ใช้ low dose แล้วกัน low dose เนี่ย ในการเรียกว่าประคองไปก่อน แล้วก็อันนี้เป็นเคสที่ว่าผมให้ดูว่าผมไม่สามารถทำให้แน่นเปี้ยถี่ละเอียดได้ แต่สามารถทำให้ดีขึ้นได้เป็นการ combination ในการปลูก ผมร่วมกับการใช้ตัว fractional RF นะครับ เพื่อ เพื่อเป็นทางเลือกที่ไม่ต้องทานยานะครับผมก็เดี๋ยว week ผมเพิ่งกลับมาจากงานประชุมที่ฝรั่งเศสนะครับ มีเรื่องเจ๋งๆเลยนะเรื่องหนึ่งคือเรื่อง gray hair เดี๋ยวในคลิปหน้าพอผมเริ่มทำสไลด์เสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่อง gray hair หรือผมขาวว่ารักษาได้จริงไหมน่าสนใจหรือเปล่า มียาหรือยัง เดี๋ยวเรามาดูในคลิป